ค่ะลำดับถัดไปนะคะจะเป็นการบรรยายในหัวข้อแรกนะคะในหัวข้อวัตถุประสงค์การให้ทุนโครงการนักวิจัยหลังปริญญาเอกหลังปริญญาโทนะคะโดยดร.ภาวดี อังวัฒนะรองผู้อำนวยการหน่วยบริหารจัดและจัดการทุนด้านการพัฒนากำลังคนและทุนด้านการพัฒนาสถาบันอุดมศึกษาการวิจัยและการสร้างนวัตกรรมค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
ได้ค่ะ ให้เวลากี่นาทีนะคะ อันนี้10ใช่ไหมโอเคได้ค่ะ น้องวิไปสไลด์ที่2เลยค่ะค่ะ ก็ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณ นักวิจัยทุกท่านเลยนะคะ ที่วันนี้มาร่วมงานกับบพค.แล้วก็งาน NAC ของสวทชนะคะ แล้วก็สวัสดีพี่เออ้อมใจด้วยนะคะ แล้วก็ผู้บริหารที่นั่งอยู่ณที่นี้นะคะ แล้วก็น้องๆนักวิจัย แล้วก็ผู้สนใจงานทุกท่านนะคะ ก็เป็นโอกาสดีที่จะได้มาแนะนำแหล่งทุนบพค.ให้ทุกท่านได้ทราบนะคะ แล้วก็โครงการที่สวทชนะคะได้รับทุนของบพค.ซึ่งสวทชก็เป็นหน่วยงานเป็น stakeholder ที่สำคัญเลย เพราะว่าผลิตบุคลากรทางหลังปริญญา ปริญญาเอก หลังปริญญาโท post grad พวกนี้นะคะให้บพค.ด้วยนะคะ ขอสไลด์ถัดไปค่ะ ก็ก่อนอื่นนะคะเพื่อที่จะให้ ไอเดียกับทุกท่านว่ากองทุนววนหรือว่าแหล่งทุนบพค.เนี่ยคือใครแล้วก็มาจากไหนนะคะ ก็ขอใช้สไลด์อันนี้นะคะเป็นตัวที่อธิบายนะคะ ก็คือประเทศเราอ่ะจะมีเรื่องของนโยบายวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี นวัตกรรมที่เราเรียกว่านโยบายววนนะคะ หรือว่ากองทุนววนนั่นเองก็ลงมาจากทางฝั่งของสภานโยบายนะคะ ก็คือสอวชนะคะ ที่บพคก็เป็นเหมือน sandbox ภายใต้หน่วยงานนี้แหละ ที่ชื่อว่าสอวชนะคะ อยู่ที่เห็นไหมคะที่เป็นลูกศรกลมๆสีส้มนะคะ แล้วก็ ลงมาเนี่ยเงินเนี่ยก็จะลงมาที่ตรงนี้นะคะที่เราเรียกว่า TSRI นะคะหรือว่าสกสว ซึ่งก่อนหน้านี้ถ้าทุกท่านที่อายุมากๆหน่อยก็จะคุ้นเคยกับหน่วยงานที่เรียกว่าสกวนะคะแต่ปัจจุบันเนี่ยเขา revolutionize ขึ้นมาใหม่ แล้วก็มีแผนงานอะไรดีๆ แผนงานมุ่งเป้าพวกนี้ก็เลยกลายเป็นชื่อว่าสกสวนะคะซึ่งท่านผู้อำนวยการสกสวท่านปัจจุบันเนี่ยก็คือเป็นอดีตท่านผู้อำนวยการบพคนะคะก็คือท่านอาจารย์ศาสตราจารย์ดรสมปองคล้ายหนองสวงนั่นเองนะคะที่เป็นคนริเริ่มโครงการอะไรต่างๆของบพคมานะคะแล้วก็ปัจจุบันนี้ท่านก็ขึ้นไปดูแลงบของประเทศนะคะซึ่งหน่วยงานนี้นะคะสกสวเนี่ยจะมีทุนอยู่ทั้งหมดเนี่ยประมาณ 20,000 ล้านบาทนะคะซึ่งจะ allocate ลงมาให้กับงบ FF งบ ST งบ Frontier อะไรพวกนี้นะคะซึ่งงบเงินจาก 20,000 ล้านบาทต่อปีเนี่ยนะคะไปตามแหล่งทุนต่างๆ9หน่วยงานบริหารทุนก็คืออันเนี้ยทั้งอยู่ในช่องขาวๆเนี่ยมี 9 หน่วยนะคะซึ่งบพคเนี่ยก็เป็น1ใน 9 ที่เราวงไว้นะคะก็คือบพคเนี่ยเราก็คือจะ พัฒนากำลังคนที่มีสมรรถนะสูงมีทักษะสูงพวกนี้นะคะกองทุนนี้ชื่อว่าววนเนี่ยก็จะให้เฉพาะเหมือนถ้าพัฒนากำลังคนก็ต้องเป็นทักษะสูงที่ทำเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์วิจัยนวัตกรรมนะคะแต่ถ้าเกิดเป็นหน่วยถ้าเป็นเงินที่เหมือนว่าไปสนับสนุนทุนที่อยู่ในอุดมศึกษาเนี่ยมันจะอีกกองหนึ่งชื่อว่ากองทุนอุดมศึกษาซึ่งอันนั้นจะเป็นงานของทางฝั่งอุดมศึกษาก็คือฝั่งมหาวิทยาลัยพวกนี้แต่ว่าถ้าเป็นฝั่งววนคือเราจะเป็นฝั่งวิจัยพัฒนานะคะอันนี้ก็คือสั้นๆให้ทุกท่านได้เข้าใจนะคะคราวนี้ หน่วยปฏิบัติการก็คือพวกท่านนี่แหละน้องๆที่มาจากมหาวิทยาลัยท่านอาจารย์ที่มาจากมหาวิทยาลัยต่างๆแล้วก็สถาบันวิจัยต่างๆสวทช.นะคะหรือว่าเป็นหน่วยอื่นๆที่เป็นหน่วยงานในววนอย่างเช่นสำนักงานอะไรอะทีเซลอะไรพวกนี้เอ้ยไม่ใช่ทีเซลนะคะทีเซลเขาอยู่ข้างบนเป็นอย่างกับ สวทช.เป็นสทน.สถาบันน้ำเทคโนโลยีน้ำแห่งชาติสถาบันนิวเคลียร์แห่งชาติสถาบันดาราศาสตร์อันนี้จะเป็นหน่วยที่เรียกว่าปฏิบัติการนะคะตรงนี้ซึ่งก็จะรับเงินนะคะมาขอทุนอะไร ของสกสวลงไปนะคะคราวนี้ทุนที่เรียกว่าทุน postdoc เนี่ย ส่วนข้างล่างก็คือจะเป็นผู้ใช้ผลงานซึ่งทุนอันนี้ที่น้องๆวันนี้ที่จะมา present ผลงานเนี่ยนะคะก็เป็นส่วนที่เราไปทำงานแล้วก็เอาไปใช้จริงนะคะเป็นโจทย์ปัญหาที่มาจากภาคอุตสาหกรรมเราจึงเรียกโครงการนี้ว่า Industrial Postdoc นะคะ น้องวิถัดไปเลยค่ะคราวนี้จุดมุ่งเน้นนะคะก็จะมีว่าอันนี้มันไม่เลื่อน ให้เวลาใช่ไหมก็คือ10 นาทีเหมือนเดิม <laughs> มันยังไม่ยอมเลื่อนดีเลยก็คือ ความต้องการของประเทศนะคะเราก็จะมีเรื่องของประชาชนอยู่ดีกินดีนะคะมีค่า GDP สูงนะคะนโยบายรัฐบาลเนี่ยทางเราก็ต้อง follow อยู่แล้วนะคะแล้วก็แผนวิทย์เนี่ยแผนงานด้านวิทยาศาสตร์วิจัยเนี่ยก็คือเราเป็นแผน5 ปีตอนนี้นะคะสังเกตดูในแผนเนี่ยเดี๋ยวจะมีให้ดูนะคะว่ามันมีกลยุทธ์อะไรบ้างนะคะส่วนบพคเนี่ยเราก็จะขับเคลื่อนเรื่องของพัฒนากำลังคนแล้วก็เรื่องของพัฒนาองค์ความรู้ที่เป็นด้าน frontier science นะคะแล้วก็เรื่องของพวกระบบนิเวศอะไรต่างๆพวกนี้คือบพคจะจำกัด scope งานอยู่นะคะเรื่องพัฒนากำลังคนเป็นเรื่องหลักแล้วก็เรื่อง frontier เป็นเรื่องที่2นะคะถัดไปเลยจ้า เนี่ยอันนี้ที่พูดถึงนะคะเรา follow แผนอันนี้นะคะแผนบวน5 ปีนะคะซึ่งบพคเนี่ยเราจะทำงานของเราก็คือจะอยู่ในกลยุทธ์ที่3และ4นะคะที่เป็นหลักแล้วก็จะมีโลโก้ของบพคอยู่แต่ว่ากลยุทธ์ที่1 2เนี่ยเราทำจางๆไว้เนื่องจากว่าไม่ใช่ scope งานหลักของบพคนะคะบพคก็จะ scope อยู่ที่แค่พัฒนากำลังคนนะคะกลยุทธ์ที่3นะคะแล้วก็เรื่องของการสร้างการพัฒนา frontier วิจัยระดับแนวหน้าซึ่งเมื่อเราพัฒนากลยุทธ์ที่เราทำกลยุทธ์ที่3และ4ได้ดีเนี่ยก็จะกลายเป็นกลยุทธ์ที่1และ2เนี่ยก็จะช่วยส่งเสริมกลยุทธ์ที่1และ2ซึ่งเป็นทางด้านเศรษฐกิจแล้วก็สังคมสิ่งแวดล้อม อันนี้ใครมีเบอร์เอ้ยใครมีมือถือบ้างนะคะ เอายกขึ้นมาถ่ายรูปได้เลยนะคะตอนนี้เพราะว่าหน้านี้เป็นหน้าที่สำคัญที่สุดของบพคเพราะว่าเป็นแผน 5 ปีของเรานะคะ ซึ่งถ้าเกิดน้องๆ หรือว่าทุกท่านที่อยู่ในที่นี้อยากจะขอทุนบพคนะคะ เราก็ต้องทำให้เรื่องที่เราต้องขอเนี่ย scope ตามนี้นะคะ เป็นแผนภูมิที่ท่านอาจารย์สมปองเรียกว่าแผนภูมิก้างปลานะคะ แต่ว่าตอนนี้เราก็มองไม่เห็นว่ามันเป็นก้างปลาได้อย่างไรนะคะ เดี๋ยวต้องไปถามอาจารย์สมปองสักวันหนึ่งนะคะ ก็อันนี้นะคะดูกลยุทธ์ที่ S3 S4 ก็คือกลยุทธ์ที่บพคต้องตอบนะคะ ก็คือเรื่องของเราก็ใช้เรื่อง Frontier ตอบกลยุทธ์ที่3นะคะเราก็ใช้เรื่อง Brain Power นะคะบพคเนื่องจากเราพัฒนากำลังคนสมรรถนะสูงนะคะ เราก็เลยเรียกว่า Brain Power นะคะ ที่อื่นเขาพัฒนากำลังคนเหมือนกัน ถ้าเกิดกำลังคน reskill upskill เราเรียกว่า man power นะคะ แต่สำหรับบพค PMUB เนี่ยตัว B ก็คือ brain power นั่นเองง่ายๆอย่างนี้นะคะ ก็เราก็จะมีกลยุทธ์ที่ 4 ที่เราทำด้วยนะคะ เป็นเรื่องของโปรแกรม Global Partnership อยู่ทางด้านบนนั้นนะคะ แล้วก็ สำหรับ ก้างปลาที่เหลือเนี่ยก็คือเป็นแผนต่างๆที่เราสนับสนุนนะคะ ขอให้เข้าข่ายเนี่ยเป็นเรื่องของ personalized medicine เอ่ยเรื่องของอย่างเงี้ยนะคะ personal health AI omic biomarker drug delivery drug discovery พวกเนี้ยก็เป็นงานที่เราสามารถเอามาเข้า scope ที่ขอทุนได้นะคะ Future Food ต่างๆ Functional Food เอา Alternative Protein Sustainable Food พวกนี้ก็ขอได้เหมือนกันนะคะ Climate Change เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ทุกคนพูดถึงอยู่แล้วนะคะ Sustainable ต่างๆ บพคก็ให้ทุนด้วยนะคะ เรื่องของ CCUS พวกนี้เราให้ทุนด้วยนะคะ Carbon Capture Utilization Nature Based Solution อย่างเงี้ยนะคะ เป็น Net Zero Hub พวกเนี้ยนะคะ ส่วน Frontier เนี่ยก็ แหล่งทุนอื่นๆเนี่ยเขาไม่ค่อยให้นะคะ Frontier อย่างเช่นเรื่อง Space Program นะคะ เรื่อง HEP ตัวนี้นะคะก็คือ High Energy Physics นั่นเองนะคะ ซึ่งบพคก็ให้ทุนด้วยนะคะ ถ้าเกิดเราทราบว่ามันเอาไปใช้งานอะไรได้อย่างเงี้ยนะคะ เราสามารถระบุได้ว่า High Energy Physics มันจำเป็นต้องทำนะ เนื่องจากมันมี Future Industry พวกเนี้ยเราก็ระบุมาแล้วก็สามารถมาขอทุนได้นะคะ Quantum Earth Space เราก็ให้ทุนเช่นกันนะคะ เพราะว่าบพคก็เชื่อว่าถ้าเราไปไม่ถึงดวงจันทร์นะคะ เราก็จะ landing among the stars นะเพราะฉะนั้นเราก็น่าจะต้องได้เป้าหมายปลายทางอะไรบางอย่างแหละ เราก็ได้ให้ทุนด้วยนะคะ คราวนี้อีกส่วนหนึ่งนะคะที่ในห้องนี้อาจจะไม่สนใจแต่ว่าอาจจะมีเพื่อนๆที่อยู่นะคะ ฝั่งขวาสุดนะคะ เราเรียกว่า SHA Frontier SHA SHA นะคะ มันก็ย่อมาจาก Social Science H ก็คือ Humanity และ A ก็คือ Art นะคะ ก็คือเราให้ทุนทางด้านสังคมศาสตร์มนุษยศาสตร์ด้วยนะคะ เนื่องจากว่าเมื่อเราทำงานด้านเทคนิคเยอะๆ เราก็จะพบว่าสื่อสารกับคนภายนอกไม่รู้เรื่องนะคะ ดังนั้นจึงต้อง รู้จักวิธีสื่อสาร communication ดีๆ ทางด้านวิทยาศาสตร์ออกไป frontier อะไรพวกนี้นะคะ ก็เราก็ให้ทุนทางด้าน SHA นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นด้าน SHA เนี่ยเรามีด้านฟิล์มนะคะ บทภาพยนตร์ที่ดีๆนะคะ เราก็ บทภาพยนตร์เนี่ยมีคนมาขอทุนบพคแล้วเราก็ให้ทุนไปแล้วบทภาพยนตร์ก็เอาไปประกวด แล้วก็ได้เป็นอันดับหนึ่งอะไรของเอเชียก็มีนะคะ เรื่องพระไม้เนี่ยก็เป็น งานของบพคได้ดูไหมคะ เรื่องพระไม้ได้ยินยัง ประมาณนี้นะคะ ก็คือแฟชั่นเราก็ให้นะคะแฟชั่น festival เกมแอนิเมชันอย่างนี้เป็นต้นนะคะ อันนี้ก็คือเป็น digital creative content ต่างๆ ซึ่งสามารถมาขอทุนบพคได้ค่ะ ต่อไปเลยค่ะ คราวนี้อันนี้ก็เป็น vision ที่บพคทำอยู่นะคะ เราก็จะเป็นหน่วยงานที่ขับเคลื่อนส่งเสริมสานพลังในระบบววนนะคะ ในการพัฒนากำลังคนสมรรถนะสูง แล้วก็งานวิจัย frontier หรือว่างานวิจัยขั้นแนวหน้านั่นเองนะคะ เพื่อตอบโจทย์อุตสาหกรรมแห่งอนาคต ซึ่งอันเนี้ยจะเป็นถ้าเกิดเราไม่ได้เจาะตอบโจทย์ใด ๆ เลยอ่ะก็อาจจะไม่ได้เข้า scope ของบพคนะคะ หากว่าตอบโจทย์ทุกท่านเองที่เป็นนักวิจัยว่าเออเราอยากทำอันเนี้ยเราแบบถามว่าตอบโจทย์ประเทศยังไงเราบอกเราไม่รู้แต่เราคิดว่าเรา หาคำตอบอันนี้ให้ได้อย่างเงี้ย อันเนี้ยก็ยังจะไม่เข้า scope บพคนะบพคเขาก็จะต้องตอบโจทย์อะไรบางอย่างให้ได้ที่เป็นตอบโจทย์ของประเทศอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ซึ่งทุน Industrial Postdoc อะเข้าข่ายอยู่แล้ว เพราะว่าเราตอบโจทย์ภาคอุตสาหกรรมนะคะ อันนี้ก็ เป็นเหมือนแบบไบเบิลนะคะที่ว่าเราต้องตอบอะไรบ้าง เราต้องมีตัวเลขมียุทธศาสตร์ มีตัวเลขอะไรบ้างที่บพคไปตกลงสัญญากับแม่เราก็คือสกสวนั่นเองนะคะเขาก็จะบอกว่าต้องทำไอ้นู่นต้องทำไอ้นี่นะคะ ซึ่งอันนี้ก็คือเป็นส่วนหนึ่งที่เอาให้น้องๆดูวันนี้ก็เพราะว่าเวลาน้องๆเขียนขอทุนน่ะจะได้รู้ว่าอะไรบ้างที่มันเข้า scope หรือว่าผลผลิตใดบ้างที่บพคสนใจ แล้วก็ตาลุกเวลาเห็นอย่างเงี้ยนะคะ เป็นต้นว่า patent เอ่ยนะคะ ได้รับจดสิทธิบัตรในต่างประเทศเอ่ยหรือว่าเป็นผลงานตีพิมพ์ในวารสารนานาชาติ ซึ่งที่บพคสนใจส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก Q1 T1 อะไรเงี้ยเป็นต้นนะคะ อันเนี้ยก็ ไม่ได้ต้องจำมากแต่ว่าก็ให้ทราบไว้นะคะ โปรแกรมการพัฒนาบุคลากรทักษะสูงนะคะ เราก็จะมี mechanism มีกลไกที่เราใช้อยู่นะคะ มีอยู่ 4 กลไกณขณะนี้นะคะ ก็คือเรื่องของ postdoctoral system นะคะ postgraduate system อันเนี้ยเราสนับสนุนให้สร้างพัฒนาศักยภาพนักวิจัยหลังปริญญานะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะ เป็น frontier เป็นอุตสาหกรรมเพื่ออนาคตได้นะคะ อันที่ 2 ก็คือเราสนับสนุนให้เกิดการแลกเปลี่ยนนักวิจัยนะคะ เป็น MOU กันในประเทศก็ได้ต่างประเทศก็ได้นะคะ จะมีโครงการพวก global partnership global league พวกนี้นะคะ แล้วก็อันที่ 3 ก็คือเรื่อง Touch with นะคะ เราก็จะมีอันนี้เดี๋ยวให้ทางเดี๋ยว Touch with เนี่ยเดี๋ยวให้ดรสุภเลิกเชิญทางนี้นิดนึงนะคะ จะอธิบาย Touch with นิดนึงเชิญค่ะ ดรสุภเลิกเป็นคนดูแลงานทางด้าน Touch with ของบพคนะคะ เป็นนักวิเคราะห์อาวุโสอ่ะ
ครับสั้นๆนะครับก็ทัชวิทย์เนี่ยจะเป็นโปรแกรมที่ออกแบบโดยมหาวิทยาลัยครับจะร่วมมือกับทางสถาบันวิจัยแห่งชาตินะครับในการที่จะร่วมการออกแบบหลักสูตรในการพัฒนานักวิจัยระดับปริญญาโทและปริญญาเอกนะครับคือจบมาได้ดีกรีอันนี้ก็จะเน้นไปครับจริงๆทางสวทชก็ได้ช่วยเริ่มต้นโครงการนี้มาตั้งแต่แรกเริ่มแล้วก็ขอขอบคุณมากเลยครับทางบพคก็ได้รับไปดำเนินการต่อในปี67ก็ได้สนับสนุนทุนตัวนี้ทั้งประเทศนะครับอยู่ที่45คน ปี 68 นะครับอยู่ที่ประมาณ 42 คนนะครับ ตอนนี้ก็มี milestone ที่เราจะผลิตอยู่ที่ 150 คนภายในปี 72 นะครับ ก็จะได้ให้คนกลุ่มนี้แหละครับจะเป็นกำลังหลักในการพัฒนาสถาบันวิจัยของไทยต่อไป แล้วก็เป็นโปรแกรมที่ดีนะครับ เพราะว่าจบมาได้งานทำแน่นอน สั้นๆครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ก็อันเนี้ยก็เป็นส่วนสำคัญนะคะ มันเป็นโปรแกรม Thailand Academy of Science นะคะ เราอาจจะเคยได้ยินChinese Academy of Science อย่างเงี้ยนะคะ เราก็เมืองไทยก็มีแล้วตอนนี้นะคะ เชิญเลยค่ะน้องวิ วัตถุประสงค์นะคะ ก็สำหรับแผนงานนี้โดยเฉพาะแผนงานที่ดรเดือนดูแลณขณะนี้นะคะ ก็คือเป็นแผนงานที่เราต้องการสร้างพัฒนาศักยภาพของนักวิจัยนะคะ ในระดับหลังปริญญาเอกหรือหลังปริญญาโทนะคะ เพื่อครอบคลุมสิ่งต่างๆ ที่เมื่อกี้กล่าวถึงแล้วนะคะ ทั้ง frontier เอยทั้งงานวิจัยขั้นแนวหน้างานวิจัยแห่งอนาคต Future Industry พวกนี้นะคะ แล้วก็ข้อ2นะคะก็คือสนับสนุนให้เกิดการสร้างระบบ แล้วก็กลไกการบ่มเพาะความเป็นเลิศของนักวิจัยนะคะในเมืองไทยนั่นเองนะคะ อยากให้นักวิจัยมีทักษะแล้วก็เตรียมความพร้อมเพื่อสิ่งต่างๆ ที่จะเกิดเป็น disruption technology เป็นอะไรเนี่ยนักวิจัยไทยก็จะได้รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วก็รวมกลุ่มกันเป็น community ของนักวิจัยที่ดีๆ แล้วก็สามารถช่วยแก้ปัญหาตอบโจทย์ประเทศได้นะคะ แล้วก็อันที่ 3 เลยก็คือเราต้องการสร้าง network หรือว่าเราใช้บพคก็ใช้คำว่า consortium นะคะ consortium นี่ก็คือเหมือนเอา network หลายๆ network มารวมกัน หรือว่ามากกว่า network มากกว่าเหมือนมากกว่าเป็นเพื่อนจับมือกันกินข้าวนะคะแต่ว่าต้องคุยเรื่องงานด้วยนะ ต้องมีการเชื่อมโยงไปถึงงานต่างๆของที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในประเทศต่างประเทศพวกนี้นะคะ อย่าลืมว่างานวิจัยที่ดีเนี่ยก็อาจจะเกิดจากดินเนอร์ดีๆ หรือว่ากับเพื่อนๆนะคะแล้วก็คุยกันทำอันนู้นกันไหมอันนี้กันไหมนะคะแล้วก็คิดถึงว่ามันตอบโจทย์อะไรของประเทศอันนั้นนะก็สามารถที่จะมาขอทุนเป็นแบบเครือข่าย consortium กับบพคได้นะคะ คราวนี้รูปแบบการสนับสนุนงบประมาณจากบพคนะคะ อันนี้ทุกท่านก็อาจจะอยากทราบนะคะ แล้วก็ถ่ายภาพไว้ก็ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นว่าระดับปริญญาอะไรนะคะแล้วได้เงินเดือนเท่าไหร่ ปีหนึ่งบพคสนับสนุนเท่าไหร่อะไรเงี้ยเป็นต้นนะคะ นี่ก็จะไม่ได้ลงรายละเอียดนะคะ แต่ก็เห็นว่าเนี่ยถ้าค่าตอบแทนรายเดือนนะคะ ก็ถ้าเป็นปอเอกก็จะอยู่ที่ 50,000 บาทต่อเดือนนะคะ ถ้าปอโทนะคะ post doc post master นะคะ ถ้าเป็นแผนที่เป็น future industry นะคะ หรือว่าจะมีแผนที่เป็น global แล้วก็แผนที่เป็น startup ด้วยนะคะ แต่ละอันก็อาจจะมีเงินเดือนอะไรต่างกันเล็กน้อยนะคะ ก็ขึ้นกับว่าท่านเป็นเกรดไหนนะคะ เหมือนท่านได้ปริญญาอะไรอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ก็อันนี้ก็คือเป็นค่อนข้างจะเรียกว่าเราอ่ะถูกจ้างเรียนดีกว่านะคะ คือถ้าเกิดเราเรียนเองอ่ะเราก็จะต้องใช้เงินตัวเองนะ แต่เนี้ยมาเข้าโครงการเนี้ยเท่ากับว่าได้เงินด้วยเรียนด้วยได้ปริญญาด้วยนะคะ แล้วก็ได้แก้ปัญหาประเทศด้วยอะไรจะดีปานนั้นนะคะก็มาขอทุนกันเยอะๆนะคะ ต่อไป ได้เลยค่ะ ก็เป้าหมายนะคะในการพัฒนากำลังคนสมรรถนะสูงเนี่ยก็วางเป้าหมายในสายอาชีพของนักวิจัยไว้ให้ด้วยนะคะ ว่านักวิจัยในสถาบันวิจัยเนี่ยจะทำยังไงดีนะคะ อย่างสวทช นักวิจัยก็จะมีระดับตั้งแต่ 1 2 3 4 เป็นนักวิจัย 4 ระดับอย่างนี้เป็นต้นนะคะ พอเราจบมาเข้างานมาปีแรก ๆ ก็เป็นนักวิจัย 1 พอเราเขียนข้อเสนอโครงการทำแต้มไปเข้าโครงการหนึ่งได้เงินมา 1 ล้านอย่างเงี้ยก็จะได้ถ้า 1 ล้านบาทจากบพค สวทชให้ 20 คะแนน แต่ถ้าเกิด 1 ล้านบาทมาจากภาคเอกชนเหมือนที่น้องๆทำโครงการเนี่ยก็ได้ 40 คะแนนที่สวทชให้นะคะก็อันนี้ก็พอเราครบ100 คะแนนก็จะได้กลายเป็นนักวิจัย 2 อย่างนี้เป็นต้นนะคะพอจาก 2 ไป 3 ก็ เท่าไหร่ 200 คะแนนไหม นักวิจัย 2 ไป 3 200 คะแนนใช่ไหมพี่เอทราบนะคะพอนักวิจัย 3 ไป 4 ก็ 400 คะแนนนะคะ450 คะแนนถ้าจำไม่ผิดนะคะอย่างนี้เป็นต้นนะคะส่วนอาจารย์ในมหาวิทยาลัยท่านก็มีตั้งแต่ผศรสสสเกียรติคุณอย่างนี้เป็นต้นนะคะก็อันนี้ก็สเขาก็จะมีเรื่องของโปรดเกล้าอะไรด้วยนะคะอันนี้ก็คือเป็นการวางเป้าหมายสายอาชีพของนักวิจัยนะคะแล้วก็นักวิจัยในและพัฒนาในนักวิจัยและพัฒนาในภาคอุตสาหกรรมอย่างเงี้ยก็เหมือนที่เราทำอยู่นะคะว่าเราเป็น Industrial Postdoc นะแล้วต่อไปข้างหน้าพอเราจบคอร์สเนี่ยจบอันเนี้ยเราก็อาจจะได้งาน แน่ๆเหมือนภาคเอกชนเขาให้เราทำงานแก้ไขโจทย์เขาอยู่เป็นปีอย่างเงี้ยพอจบแล้วเขาไม่มีทางที่จะปล่อยให้เราลอยนวลเขาก็ต้องจ้างเราต่ออย่างนี้เป็นต้นนะคะอันนี้เป็นต้น หรือว่าอยู่ในสตาร์ทอัพนะคะในนี้ก็อาจจะมีน้องๆบางท่านที่เข้าไปอยู่ในสตาร์ทอัพนะคะเดี๋ยวอาจจะมีน้องนักวิจัยจากนาโนเทคก็อาจจะมีเป็นตัวอย่างของการออกไปสู่สตาร์ทอัพนะคะ คราวนี้ทักษะใดที่เราต้องการให้นักวิจัยได้รับการพัฒนานะคะก็คือทักษะสมรรถนะสูงนั่นเองก็อยากให้นักวิจัยเนี่ยทำงานวิจัยเฉพาะด้านนะคะเก่งก็ให้มีโฟกัสให้ทำงานเฉพาะด้านนะคะแล้วก็โจทย์วิจัยที่สำคัญต้องมาจากภาคเอกชนนะคะไม่ทำงานสเปะสปะนะคะเรามีโจทย์ที่แท้จริงภาคเอกชนเขามีโจทย์ให้เราเราก็ต้องแก้โจทย์แล้วก็พร้อมกันนั้นก็ทำวิจัยแล้วก็สามารถเขียน paper ให้ได้ด้วยนะคะเรื่อง soft skill นะคะอยากให้นักวิจัยเนี่ยมีความคิดเชิงระบบมีการสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพมีทักษะการสร้างสรรค์ที่สำคัญก็อยากให้น้องๆเนี่ยบริหารจัดการได้ด้วยนะคะก็คือบริหารโปรเจกต์ของเราให้มีไทม์ไลน์ที่ชัดเจนว่าช่วงไหนเราจะส่งมอบอะไรนะคะมีเป้าหมายชัดเจนอะไรพวกนี้เป็นต้นนะคะก็แล้วก็เวลามีโอกาสได้อบรมต่างๆก็ให้เข้าอบรมนะคะให้ไปอบรมอย่างเช่นสวทช.ก็มีคอร์สเรื่อง IP mapping เรื่องการ license เทคโนโลยีพวกนี้เราก็มีโอกาสได้เข้าอบรมพวกนี้เป็นต้นนะคะเมื่อผ่านการอบรมแล้วเราก็จะได้ certificate นะคะเพื่อไปรับรอง ผ่านขบวนการ National Postdoc หรือว่า Postgrad ของบพคด้วยนะคะ น่าจะครบแล้วไหมโอเคงั้นผลการดำเนินที่ผ่านมานะคะน้องๆก็เป็นต้องภูมิใจนะคะว่าเราเป็นหนึ่งในคนที่อยู่ระหว่างดำเนินงานเนี่ยอยู่ใน1ใน620 คนนะคะที่บพคได้นับ head ของทุกท่านไว้แล้วนะคะว่าถ้าท่านห้าม fail เด็ดขาดนะคะถ้า fail เนี่ยเราก็ต้องไปหาคนใหม่มาเติมนะคะก็อยู่ใน pipeline นะคะว่าจำนวนนักวิจัยตอนนี้เราทำไปได้เราปี 67 เราทำไปได้802 คน นะคะเยอะเลยทีเดียวนะคะปริญญาเอกเลยนะหลังปริญญาเอกเนี่ยค่ะก็เป็นกำลังคนสมรรถนะสูงนะคะแล้วก็ อยู่ระหว่างดำเนินงานเนี่ย620 คนนะคะแล้วก็ จำนวนนักวิจัยที่ทำด้านต่างๆเนี่ยก็จะเห็นว่าด้านพลังงานวัสดุเคมีชีวภาพเนี่ยมีจำนวนสูงสุดนะคะแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นด้านเกษตรอาหารแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของการแพทย์สุขภาพนะคะที่เป็น3อันดับที่สูงที่สุดนะคะประมาณนี้ก่อนค่ะ ครบแล้วค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ควรจะยกกล้องขึ้นมา add ไลน์ได้เลยนะคะ เพื่อที่จะติดตามข่าวของบพคนะคะ แล้วก็เป็นสมาชิก Facebook แล้วก็ follow Facebook บพคนะคะ เพื่อดูว่าเมื่อไหร่มีทุนใหม่ๆออกมา แล้วก็จะได้ทราบเป็นคนแรก แล้วก็ขอข้อมูล แล้วก็เขียนมาขอทุนได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบพระคุณดร.ภาวดีนะคะ